Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Taoie นะฮะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการเรื่องเล่าจาก Taoie ฟังข่าวสารดีๆจาก Taoie เป็นประจำนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นอะไรนะครับแต่ก็จะมาพูดถึง ข่าวลือนะฮะเกี่ยวกับ JOHN DOE นะฮะซึ่ง เห็นมีหลายคนบอกห้ามเล่น Roblox ในวันที่ 18 ไม่งั้นจะถูกแฮ็กนะฮะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้ JOHN DOE นี่มันคืออะไรนะฮะ JOHN DOE ซึ่ง JOHN DOE หรือเจนโดเนี่ยก็จะเป็นชื่อในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะก็จะเป็นชื่อที่ใช้เรียกศพนะฮะหรือชื่อของคนที่ ต้องการจะปกปิดชื่อเอาไว้นะฮะเพื่อ เหตุผลทางกฎหมายนะฮะที่แบบไม่ให้ใครเขารู้ชื่อก็เลยจะตั้งชื่อสมมุติมาว่า JOHN DOE สำหรับผู้ชายนะฮะส่วนเจนโดเนี่ยก็สำหรับผู้หญิงนะฮะก็จะเป็นชื่อสมมุติขึ้นมา ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศไทยก็เหมือนกับสมชายสมหญิงอะไรประมาณนั้นนะฮะ ตระกูลสมนะฮะเหมือนจาก การ์ตูน บักหำของพี่เมย์นะฮะ ซึ่งในวงการคอมพิวเตอร์เนี่ยในบางโปรแกรมหรือบางซอฟต์แวร์นะฮะเขาก็จะมีชื่อ JOHN DOE เนี่ยเป็นชื่อตัวอย่างสำหรับบางโปรแกรมที่ต้องการให้มีการกรอกชื่อนะฮะเขาก็ใช้ชื่อ JOHN DOE เนี่ยเป็นชื่อตัวอย่าง ในหนังบางเรื่องที่เขาคิดชื่อไม่ออก หรือยังไงก็ไม่ทราบนะฮะอย่างเรื่อง Mr. and Mrs. Smith นะฮะตัวเอกก็จะชื่อจอห์นสมิธส่วนนางเอกก็ชื่อเจนสมิธนะฮะก็ใช้จอห์นกับเจนนะฮะก็เหมือนเป็นการ ล้อเลียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีคำคล้ายๆกันนะฮะอย่างเช่นญี่ปุ่นก็จะใช้คำว่ายามาดะทาโร่สำหรับผู้ชายส่วนยามาดะฮานาโกะก็สำหรับผู้หญิงนะฮะ ซึ่งยามาดะฮานาโกะเนี่ยก็ เป็นตัวละครหนึ่งในเกม Yandere Simulator เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ JOHN DOE เนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับ Roblox นะฮะ ก็คือ JOHN DOE เนี่ยและเจนโดเนี่ยก็เป็น ID Account เริ่มต้นนะฮะของผู้ก่อตั้งของเกม Roblox นะฮะที่เขาสร้างตัวละครขึ้นมาเพื่อทดสอบนะฮะก็จะสร้างขึ้นมา2ตัวนะฮะซึ่งสังเกตจาก User ID นะ JOHN DOE เนี่ยจะ User ID เนี่ยจะเป็น2ส่วน Jane Doe User ID จะเป็น3นะฮะ น้องๆก็ลอง search ชื่อ JOHN DOE หรือ Jane Doe ใน Roblox ดูนะฮะก็จะเห็นด้านบนตรง URL เนี่ยมันจะบอกว่า User ID ของ JOHN DOE เนี่ยเป็น2ส่วนของ Jane Doe เนี่ยเป็น3ต่อมาทั้ง2 Account นี้นะครับก็ใช้ในการทดสอบเกมสำหรับพวกบรรดาแอดมินนะครับ ต่อมานะฮะก็มีคนเห็นว่าทั้ง2 ID เนี่ยออนไลน์ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็วันที่ 27 กุมภาพันธ์ปี 2006 นะฮะก็เป็นปีที่ Roblox เพิ่งจะ เริ่ม Alpha Test ขึ้นมา และเมื่อเวลาผ่านมาไม่นานนะครับ ก็มีคนเห็นทั้ง2 ID เนี่ยออนไลน์อีกครั้งนะ โดยเห็น JOHN DOE เนี่ยออนไลน์ล่าสุดคือวันที่ 18 มีนาคมปี 2016 นะฮะ ส่วน JOHN DOE เนี่ยก็เห็นออนไลน์ครั้งสุดท้ายในวันที่ 4 ธันวาคมในปี 2015 นะครับ ซึ่งบรรดาชาว Roblox ทั้งหลายก็คาดการณ์ว่า Account ทั้ง2 Account เนี่ยอาจจะถูกแฮ็กหรือว่าถูกคนเนี่ยล็อกอินเข้าไปโดยการเดา password เข้าไปนะฮะ ต่อมาก็ได้เกิดข่าวลือและเรื่องเล่าปริศนามากมายนะฮะ โดยเริ่มต้นจากการที่JOHN DOE เนี่ยไปได้รับแบชนะฮะขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้นะฮะ โดยที่เจ้าของที่คนที่สร้างแบชเนี่ยก็ไม่เห็นว่า JOHN DOE เนี่ยจะไปเล่นด่านของเขาเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีการที่ว่า JOHN DOE ดันสามารถ follow หรือ accept friend ได้ยังไงในขณะที่ตัวคนที่เป็น friend กับ JOHN DOE เนี่ยเขาไม่ได้เคยกด accept เลยนะฮะ เขาก็งงว่า Roblox มันสามารถทำได้ด้วยเหรอเป็นเพื่อนกันโดยการที่อีกคนหนึ่งเขาไม่ได้ตอบตกลง ต่อมาชาวแฟนๆ Roblox ก็มีการสร้างเรื่องราวต่างๆ มากมายขึ้นมาเกี่ยวกับ JOHN DOE และ Jane Doe นะฮะ ซึ่งข่าวล่าสุดนะฮะ ข่าวลือล่าสุดก็มีการเดานะฮะว่าแฮกเกอร์คนที่เคยแฮกรหัสของ JOHN DOE เนี่ย ที่เขาเคยล็อกอินมาในวันที่ 18 มีนาคมปีที่แล้ว 2016 เนี่ย เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยกลับมาล็อกอินในวันที่ 18 มีนาคมเช่นเดิมในปี 2017 แทนนะฮะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ย เขาจะแฮกรหัสทุกคนที่เล่นเกม Roblox ในวันนั้นนะฮะ ซึ่งทาง Roblox เขาก็เคยออกมาประกาศแล้วนะฮะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะมีใครมาแฮกรหัสได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะ ยกเว้นว่าแต่ละคนเนี่ยดันตั้งรหัสง่ายไป อย่างเช่นตั้งรหัสเป็น 1 2 3 4 อะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะโดนแฮกได้ ซึ่งเหตุผลที่คนกลัวโดนแฮกเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่ตัวละคร JOHN DOE ถ้าใครเคยเข้าไปดูนะฮะ เขาจะพิมพ์status ของตัวเองว่า I am John Doe and I'm anonymous นั่นก็หมายถึงว่าเขาบอกว่าเขาคือ JOHN DOE และเขาเป็น anonymous ซึ่ง anonymous เนี่ยก็เป็นการระบุนะฮะว่าเป็นชื่อที่ไม่ได้ระบุอะประมาณเหมือน guest อย่างเงี้ยซึ่งในบางโปรแกรมในบางซอฟต์แวร์นะฮะ user ที่ไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้มี ID เนี่ย เขาจะถือว่าเป็น anonymous นะฮะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น Anonymous เนี่ยก็ยังเป็นชื่อกลุ่มของแฮกเกอร์ชื่อดังก้องโลกนะฮะ ซึ่งไอ้ประโยคที่บอกว่า I am Anonymous มันเลยตีความได้ 2 ความหมายว่า 1 ก็คือฉันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ระบุชื่อที่มา 2 ก็คือฉันคือกลุ่มแฮกเกอร์ Anonymous นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็ไปคาดเดาว่า เอ้ย เขาคือกลุ่มแฮกเกอร์ Anonymous แน่เลย เพราะ ID นี้ถูกแฮกขึ้นมาได้นะฮะ ก็เลยรู้สึกว่า กลุ่มแฮกเกอร์ Anonymous เนี่ยจะมาแฮก user ทุกคนนะฮะ ซึ่ง จริงๆแล้ว Anonymous เนี่ย การที่เขาจะมานั่งแฮกอะไรเนี่ยเขาคงทำไปเพื่อมีเหตุผลของเขา เขาไม่มานั่งแฮก ID เด็กเล่นหรอกนะฮะ ผมคิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวลือที่ เชื่อไม่ได้ นะฮะ น้องๆคนไหนที่ไม่กลัวนะครับ ก็ลองมาพิสูจน์ร่วมกันนะฮะ ในวันที่ 18 นี้ก็ลองเล่นดูนะครับ ว่าจะโดนแฮกหรือเปล่า แต่ผมบอกได้เลยว่าไม่โดนหรอกฮะ แล้วก็ใครเล่นแล้วโดนแฮกไม่โดนแฮกยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ แต่ว่าผมขอบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปกลัว นะฮะ User Roblox มีเยอะมาก นะครับ เขาคงไม่สามารถมานั่งแฮกทุกคนได้แล้ว เขาก็ไม่รู้จะแฮกไปทำไมอ่ะ แฮกไปก็ไม่ได้อะไรไง เสียเวลาเปล่า นะครับ ก็ไม่ต้องกลัว เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ปุ่มไลค์ในมือท่านกดมันเถอะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ